เช้านี้ก็อากาศค่อนข้างอุ่นขึ้น เห็นเขาบอกว่าประมาณสัก ยี่สิบ องศาหรือประมาณสัก สิบเก้าอะไรประมาณนี้ ถ้าอากาศประมาณนี้ก็น่าจะเที่ยวสนุกกว่าอากาศแบบเย็นๆมากๆ ตอนนี้เรากำลังไปกินข้าวเช้าดูเพนกวินกัน ตอนนี้เราก็ได้โต๊ะที่อยู่ตรงกรงเพนกวิน ก็ประมาณหนึ่งโต๊ะห่างจากที่เพนกวินอยู่ เราก็จะกินข้าวกัน แต่ก็อลิส you like penguin? อืม โอเค we gonna eat penguin, okay? No, we gonna eat food with penguin, okay? ในนี้ก็มีเพนกวินตัวใหญ่ประมาณสักสองสามตัว แต่ก็พอให้ entertain ได้อยู่ กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งรถไฟมาแล้ว นั่งบนรถไฟกับฟังเพลงโดเรมอนเวอร์ชันจีน โอ้ยเอริกไม่ได้นั่งรถไฟด้วยเลยอ่ะ เอริกไม่ได้นั่งรถไฟด้วย ตอนนี้เราก็อยู่ที่ฝั่ง Ocean Kingdom เมื่อวานเราไป Space วันนี้เราก็จะมาดูที่ Ocean Kingdom มันจะมีโชว์อะไรดีๆบ้าง
พี่บอส
คุณชายหลับสบายมาก โอ้ยหมี อันนี้ไม่ใช่ polar bear หมีภูเขา โอ้ยยืนโชว์ด้วยยืนโชว์ อ๋อ รับขนมได้ด้วย ยืนขอขนมครับ ยืนขอขนมครับ Polar bear เอาเดินไปทางนู้นแล้ว
โอ้ย
โอ้ยกลับมา ไปไหนอะจะโดดลงน้ำไหม โดดลงน้ำไหม โดดลงน้ำโชว์ไหม ไม่โดด
โพลีแบร์จะกินน้ำไง
ตื่นมาก็ขอกินนมเลย มาแล้ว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 แล้วโอ้โหเหวี่ยงแรงมากเหวี่ยงแรงมากเหวี่ยงแรงมาก ปลาวาฬยักษ์ข้างบนมันเป็นอะไรเนี่ยทำสูงได้ขนาดนี้ ตอนนี้เรากำลังไปขึ้นเรือดำน้ำแถวยาวเหมือนเดิม You ready to go underwater? เอลิกอยู่ไหน เอลิกอยู่ไหน ปลา ว้าวเจ๋งมากอลิชอบไหม โอ้
Can you count the coral?
So beautiful.
Oh, it's so scary.
เฮ้ย ทำไมมันถึงขึ้นมาข้างบนน้ำได้ด้วย
Guys,
สวยมาก Look bloody.
I will take a picture of me though. Wow. Wow.
ปลาวาฬตัวใหญ่มาแล้ว มีอยู่ตัวเดียว เด็กๆ ม้าน้ำ เอลิกชอบพาเลทมากเลย พร้อมแล้วม้าหมุน วันนี้วันที่ สิบหก ธันวาคม ตอนนี้เราอยู่กันที่ เอ่อฉางหลงโอเชียนคิงดอมเป็นบรรยากาศที่ดีมากๆ คือมันไม่ร้อนเกินไปไม่เย็นเกินไปอุณหภูมิประมาณเท่าไหร่
สิบแปด
สิบแปด องศามันแบบ เออเวลาเราต้องไปต่อคิวไปอะไร มันก็มันก็ไม่เหนื่อยมาก แล้วก็การเดินเนี่ยมันก็เหมือนได้พักผ่อนด้วย ใครจะมาเที่ยวก็มาช่วงนี้ดีสุดๆเลย เช้านี้เราก็กำลังจะกลับมาเก็บเครื่องเล่นที่เรายังไม่เล่นที่ Spaceship ทีนี้เราก็จะมาคุยกับ local guide ของเราว่าวันนี้เราจะเล่นอะไรบ้าง
ก็ที่นี่นะคะมันใหญ่มากเราก็เลยยังไม่สามารถเก็บครบวันนี้เราจะมาตามเก็บส่วนที่เหลือก็คือชั้นสามนะคะ มีของเล่นที่เด็กๆเล็กเล่นได้เยอะมากไฮไลท์ก็คือจะเป็นเรือดำน้ำค่ะ ที่วันนี้เราตั้งใจจะพาเด็กๆไปกัน เดี๋ยวไปดูนะคะว่าสนุกแค่ไหน
ถึงแล้วไฮไลท์ของที่นี่ทริปเรือดำน้ำของจริงเมื่อวานเราไปเล่นเรือดำน้ำของเด็กกันมา โอ้มาตอนเช้าคนอย่างโล่ง โอ้มาวันธรรมดาตอนเช้าไม่มีคิวเลย เดินทะลุมาถึงเรือดำน้ำได้เลย ว้าวเรือดำน้ำ
ปิดแล้วนะปิดแล้วนะ
โอ้ we're gonna go underwater.
คนในชั้นใช่ปะ
ว้าว พี่ฝากถ่ายเด็กๆเลยนะ ว้าว
ว้าว โอ้โหเรือดำน้ำ ตอนนี้เราอยู่ใต้น้ำแล้ว เราอยู่ใต้น้ำประมาณครึ่งลำ สังเกตจากมองไปที่มีผิวน้ำด้วย สวยมาก ปลาเยอะมาก ของจริงผสมกับ หน้าจอ
ก็ได้อะฉันทำฉันกลัว
โอ้ยปลาหมึกยักษ์ปลาหมึกยักษ์ สุดยอดมากมาเรือดำน้ำตอนที่ไม่มีคิว เราก็ได้เล่นอะไรที่มันเป็นไฮไลท์ของที่นี่ก็แนะนำว่าว่ามาวันธรรมดาตอนประมาณเช้าๆ มันไม่ค่อยมีคนเลย
ต้องค่ะสนุกไหม
เอลิก Are you ready? Eric, are you ready? No?
各位宾客，在游玩过程中，
ว้าว เครื่องเล่นที่เรียกว่า Storm อลังการสุดๆ Are you ready? โอ้สุดยอด เก้าอี้มันขยับด้วย มันดีมากเป็นโฟ โอ้ my god แสงสีเสียงครบฝนตกน้ำเต็ม โอ้ my god โอ้โหคลื่นยักษ์ คลื่นยักษ์โอ้ ปลาหมึกยักษ์มาแล้ว ปลาหมึกยักษ์มาแล้ว อะไรวะนั่น จบแล้วสนุกไหมอลิส สนุกมากโหแสงสีเสียง immersive มีทั้งน้ำมีทั้งไฟมีทั้งลมสุดยอด ที่นี่คือที่ไหนเนี่ย เราหลงเข้ามา เอ้ย เข้ามามันคือรถไฟ เราไม่รู้เลยว่าตรงนี้มันมีรถไฟด้วย ยิงอะไรวะ Come on, come on. ยิงอะไรก็ไม่รู้ ยิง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  โอ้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  ยิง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  ยิงมั่วเลยนี่คือยิงยิงจุดเดียวรัวๆไปเรื่อยคะแนนขึ้นเรื่อยๆเลย ยาวไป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  ยาวไปถึงแล้วอลิส bye bye โรงแรมฉางหลงไว้มาเที่ยวใหม่